สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam ทุกคน อันนี้ก็เป็นคลิปที่สองที่แพงอัดขึ้นมา ต่อจากคลิปที่แพงตามหาเอ็ม แพงอยากจะบอกให้เอ็มรู้ว่า แพงยังไม่หมดยังไม่หมดรักเอ็ม ยังรักเอ็มเหมือนเดิม แพงไม่รู้หรอกว่าเอ็มอ่ะ จะเปิดดูหรือเปล่าใน Socialcam จะเปิดใน YouTube หรือจะเปิดในอะไรก็แล้วแต่ดูหรือเปล่า แต่มันเป็นสิ่งเดียวและทางเดียวที่แพงจะทำ เพื่อได้ระบายและได้พูด แพงไม่ได้หวังที่จะให้เอ็มกลับมาคบกับแพงเหมือนเดิม แต่อยากจะให้นึกถึงคำสัญญาที่เราให้กันไว้เมื่อสามปีที่แล้วว่ามีอะไรบ้าง เราเคยคิดที่จะสร้างและทำอะไรด้วยกันมาบ้าง เราวางแผนอนาคตของเราไว้ยังไง รู้สึกเหมือน กำลังอยู่คนเดียว รู้สึกเหมือนกำลังทำอะไรอยู่คนเดียว เดินไปคนเดียวเหมือนไม่มีจุดมุ่งหมายนะตอนนี้ เพื่อนๆใน Socialcam อาจจะรู้สึกว่า แพงบ้าหรือเปล่า ทำไมต้องเอาตัวเองออกมาประจาน แพงไม่ได้ประจานตัวเองให้ใครรู้ว่าใครไม่ดีหรือใครทำไม่ดีกับเรา แต่แพงแค่อยากจะระบายให้ฟังว่า แพงไม่เคยทำใจ ไม่เคยตั้งรับ และไม่เคยคิดว่าจะเหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นเร็ว เพราะในวันนั้นตอนกลางคืนและตอนเช้าเราคุยกันปกติ แต่พอมาช่วงเจ็ดโมงเช้าเราไม่รู้ว่าเขาเก็บของและเก็บกระเป๋าไปตั้งแต่เมื่อไหร่ แพงเข้าใจว่าความอดทนและขีดจำกัดของคนมันมี แต่ อยากให้กลับมาคุยและกลับมาเคลียร์ ว่าจะเอายังไงต่อไป กับร้านทำผมที่เอ็ม คิดไว้ว่าอยากจะปลุกปั้นและทำมันออกมาให้ดี แต่มาณตอนเนี้ย แพงรู้สึกว่า แพงไม่รู้จะหันไปทางไหนจะทำอะไรต่อ แต่แพงเป็นคนอยู่แพงก็ต้องก้าวเดินต่อไปให้ได้ แต่คือแพงเป็นห่วงเอ็มมากว่าเอ็มจะอยู่จะกินจะนอนยังไง ใครจะดูแล ใครจะเป็นคน ซักผ้าหาข้าวหุงข้าวให้กิน เอ็มออกจากบ้านไปเอ็มมีเงินติดตัวไป หนึ่งพัน กับ iPad หนึ่งเครื่อง พร้อมรถอีกหนึ่งคัน แต่ มันเป็นไปไม่ได้ที่เอ็มจะอยู่รอดได้จนถึงสิ้นเดือน เพราะ ทุกๆอย่างเอ็มจะต้องใช้จ่าย คือมันพูดอะไรไม่ออกนอกจากคำว่าเป็นห่วงและอยากให้กลับมา ถ้าจะไม่คบกันต่อแล้ว แพงจะเป็นฝ่ายคนเป็นฝ่ายเดินไปเอง เพราะแพงอ่ะอยากจะให้เอ็ม เดินหน้าต่อไปให้ได้ ไม่อยากให้ใครดูถูกได้ และอยากให้พ่อและทุกๆคนที่อยู่รอบข้างที่เคยดูถูกเอ็มอ่ะเขาภูมิใจ ว่าเอ็มโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว นี่คือสิ่งที่แพงอยากจะพูด ถ้าได้เห็นคลิปนี้แล้วก็อยากจะให้เอ็มคิดไว้เสมอนะว่า แพงยังรอเอ็มอยู่ที่นี่ที่เดิมที่ร้านของเรา